ก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปะขูดมะพร้าวนี่บีบกระทิเมื่อไรจะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังหาสันเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงเขียบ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 เข้ามาสิคือแซ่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 เข้ามาสิเขียบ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 เข้ามาสิคือแซ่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 เข้ามาสิ มาดก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปะขูดมะพร้าวนี่บีบกระทิเมื่อไรจะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังหาสันเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงเขียบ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 เข้ามาสิคือแซ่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 เข้ามาสิเขียบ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 เข้ามาสิคือแซ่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 เข้ามาสิเขียบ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 เข้ามาสิคือแซ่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 เข้ามาสิเขียบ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 เข้ามาสิคือแซ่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 เข้ามาสิ ส่งเสียงดังๆให้หน่อยได้ไหมคะ ขอดูมือคนอกหักหน่อยได้ไหมจ๊ะวันนี้ที่รักจ๋า ขยับเข้ามาด้านหน้าเวทีได้นะ ก็มันบ่ทันสาวหา เจ้ากายใจ ร้ายลา ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ พอให้ใจน้องหัวสึกดีบ่ทันสาวหา น้องขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนดี หูอยู่ว่าตอนนี้ เจ้ากายใจร้า หลายตอบแชทน้องแน่ก็ได้ พอให้ใจน้องรู้สึกดีบ่ทันสาวหา น้องขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนนี้ หูอยู่ว่าตอนนี้สีแชทบ่คือเก่า หูอยู่ว่าตอนนี้สีแชทบ่คือเก่า เดี๋ยวขออนุญาตผลงาน เพลงใหม่ล่าสุดของพี่เม็กอภิสิทธิ์หน่อยก็แล้วกันนะ ลองได้ไหมพี่นัทจ๋า จังหวะนี้ มันต้องมีเหล้าขาว โบกกระชากให้มาเล่นเจ้าทั้งเข้าหัวใจ ย้อนหักเขาบ่ลืมหูลืมตา บักสมองมา ปัญญาควายก็ย้อนว่าหักเจ้าหลายแต่มันเป็นไปบ่ได้ดอกบักเบอ ได้ไหมจ๊ะ จังหวะนี้ มันต้องมีเหล้าขาวโบกกระชากให้มาเล่นเจ้าทั้งเขาหัวใจ ย้อนหักเขาบ่ลืมหูลืมตา บักสมองมา ปัญญาควายก็ย้อนว่าหักเจ้าหลายแต่มันเป็นไปบ่ได้จังหวะนี้ มันต้องมีเหล้าขาว โบกกระชากให้มันเล่นเจ้าทั้งเขา หัวใจ ย้อนหักเขาบ่ลืมหูลืมตา บักสมองมา ปัญญาควายก็ย้อนว่าหักเจ้าหลายแต่มันเป็นไปบ่ได้ดอกบักเฟือ ดอกบักเฟือ ดอกบักเฟือ ขอบคุณค่ะ โอ้ ชื่นใจจังเลย มีทั้งยืนดูแล้วก็นั่งดูด้วย อันนี้จองบัตรตั๋วเท่าไหร่คะเนี่ยด้านด้านขวา ห้าสิบบาทเลยเหรอคะ สิบบาทด้วย อุยน่ารักมากเลยด้านหลังชูมือสูงๆหน่อยได้ไหมคะด้านหลังโอ้น่ารักมากด้านหน้า ยังไม่ได้บอกให้ชูใจเย็น ด่วนเหลือเกินนะเราอ่ะ
ครับ
อันนี้มาร้องแต่กี่โมงคะ ตีสี่
ตีสี่
หนูอ๋อหนูตั้งเครื่องใช่ไหมลูกหนูตั้งเวทีเนาะลูกเนาะ น่ารักมาก
เครื่องเสียงยังไม่มาเลยนะครับตีสี่
ฮะ
เครื่องเสียงยังไม่มาเลยตีสี่
เออแต่ว่ามาก่อนเก็บขยะก่อนอันดับแรกสวัสดีพี่ๆชาวอิตรดุษเฮ้ย
ครับผม อุต อุตรดิตถ์ เอาเงียบเลย
แล้วไม่เล่นนะส่งให้นะเมื่อกี้นั่นน่ะ เอาใหม่นะ
เขาตั้งตัวไม่ทันขออีกสักรอบ
เอาใหม่นะ จังหวะที่ส่งให้คือต้องรับเลยเราต้องเป็นงานนิดนึงเวลาเราเล่นนะเราต้องเป็นงานเราจะมา
อ่าฮะ อ่า
มันไม่ได้นะ เราต้องเป็นงานนะเวลาเราเล่นนะเอาใหม่นะสวัสดีชาวอิตรดุษเฮ้ย อ่ะถูกต้อง เอาไปยี่สิบ เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
ถ้าพูดปุ๊บคือต้องเตรียมตัวแล้วนะต้องตั้งตัวแล้วนะเราเราจะงงไม่ได้นะเราห้ามงงนะ
ครับ
การที่เราเดินมาอยู่หน้าเวทีนี่แปลว่าเราต้องหายงงแล้วนะ
ครับผม
อันนี้แบบดังกว่าเดิมเลยนะเดี๋ยวแกล้งเดี๋ยวแกล้งเดี๋ยวทำเป็นแบบไม่รู้นะเอาใหม่นะ เฮ้ยสวัสดีชาวอิตรดุษ ก็ทำได้นี่ รออะไรอ่ะ รอเบียร์เข้าเส้นเหรอคุณพี่หรือยังไง ก็ทำได้น่ารักมากจะบอกว่าอุตรดิตถ์นี่ไม่ได้มานานมาก
เออ ถูกต้อง
ประมาณเดือนครึ่งนะ
โอ้โห
นานไหมอะ
นานตรงไหนเนี่ย
นานวันนี้ตื่นเต้นมากคุณพี่จะถ่ายเยอะนะคะคือแบบว่า
ทำไมฮะ
เพิ่งฉีดหน้ามาหน้าบวม
ไปเขินซะแล้วอ่ะไปแนวเขินซะแล้วอ่ะ
นี่หนูจะบอกคุณพี่นิดนึงนะ
ยังไงยังไง
ไอ้เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวดูดิวกันก่อนแป๊บนึงนะเพราะว่าไม่ไม่รู้เรื่องหนูภาพคนไม่สวย
เออ
พี่นี่หนูจะบอกว่าหนูอ่ะสวยมุมมุมซ้ายมือนะพี่ถ่ายหนูอ่ะอยู่ตรงนั้นนะแล้วตอนที่พี่ถ่ายนะพี่อย่าเสยนะเพราะมันมันเห็นเหนียงนะพี่นะ
มุมซ้ายมุมซ้าย <laughs>
เออ แล้วก็พี่ห้ามเดินมาฝั่งนี้เด็ดขาดปุ๊บถ้าพี่ถ้าสมมติว่าพี่เดินมาฝั่งนี้ปุ๊บหนูจะหันอย่างนี้เลยนะ โอเคไหม
หันซ้ายรับเลยว่างั้น
โอเคนะพี่นะแล้วก็อย่าถ่ายใต้กระโปรงนะเพราะว่าหนูไม่ได้ใส่กางเกงในพี่ ไม่ไม่ใช่แบบกลัวมันออกมาแลบลิ้นนั่นน่ะพี่นะ
ครับผม
แล้วก็รบกวนพี่พี่พี่ตากล้องคะสมมติถ้าเวลาจะกดถ่ายนะพี่ยกมือนะ
อ่าฮะ
ลองลองดูนะยกมือนับหนึ่งสองสามนะทำมือหนึ่งสองสามนะสมมติร้องเพลงอยู่นะจังหวะนี้ มัน ละ เอ๊ะ โบกะ และ สังกะ
เดี๋ยว
ได้ไหม
เพลงจะจบตอนไหนเนี่ย
อะ อันนี้เตรียมส่งซิกไว้ก่อน
อ๋อส่งซิกไว้ก่อน
โอเคนะพี่นะจังจังหวะแบบนี้นะพี่นะ
โอเคโอเค
ไม่ใช่เลยหรอกกลัวผ้าออกไปไม่สวยอ่ะฉีดหน้ามาแพงคุณพี่
เอาให้คุ้มกับราคานิดนึง
เออใช่ถ้าวันนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าวันนี้เผลอทำแบบว่ามองเคาะแสงใครอย่าว่านะคะคุณพี่
เออ ทำไมอ่ะ
ตึงโบท็อกมากนี่ฉีดด้วย ไม่เชื่อนะเดี๋ยวจะขมวดคิ้วให้ดู หนึ่งสองสาม นี่โกรธแล้วนะ
<laughs>
แต่ตึงมากโอ้นะคะน่ารักมากเลยที่รักจ๋าถ้าอยากจะรบกวนอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมถ้ามันไม่เป็นการเอ่อรบกวนอะไรมากเกินไปนะ
ครับผม ยังไงจ๊ะ
ขยับเข้ามาใกล้ได้ไหมคะพอดีเพิ่งมีงานวันแรกอะค่ะมันตื่นเต้น
เขาเรียกว่าจะได้แบบเห็นหน้าเห็นตากันใกล้
หนูจะบอกเลยนะว่าอันเนี้ยเป็นงานแรก
ๆครับผม
ในรอบหนึ่งเดือนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่มีคนจ้างค่ะเขาบอกมันหลงว่าจ้างกูได้ยังไงกูยังงงอยู่
บ้าช่วงนี้หน้าฝน
ช่วงนี้หน้าฝนและอีกอย่างหนึ่งเราพักวงหนึ่งเดือนด้วยนะคะเนี่ยเป็นงานแรกแล้วก็เป็นวันแรกด้วยทีแรกใช้พี่เขาเอาไอ้รั้วออกนะว่าอยากพบปะแฟนเขา
เออ ครับผม <laughs>
เออน่ารักมาก
ครับผม
ขยับเข้ามาหน่อยคุณพี่มองไม่เคยเห็นหน้าเลยคุณพี่ขยับเข้ามาหน่อยค่ะเออขยับเข้ามาอยู่ข้างหน้านี่คุณพี่
เออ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 มาแล้วมาแล้ว
มีว่ะมาว่ะ
โอ้โหนี่เป็นไง
เออคุณพี่ขยับเข้ามาเลยข้างหน้า